196ครับงวดที่ผ่านมางวดวันที่1ครับ
196
ครับ
งวดที่ผ่านมาได้196
196 ครับ196ตรงเป๊ะเลยครับแล้ว
ตรงเป๊ะ
ครับแล้วก็เลข20เลข ที่ เลข2แล้วก็มาลงมาใส่ เลข เลข9เลข9มีเลข0ติดอยู่ก็เอา2ลงมาก็
อืม
เข้าไป20ครับ2002ครับ
อือฮึมันเรียงตารางไม่เป็นต้องให้พี่เรียงให้อะตาราง
ครับครับครับ
ไม่งั้นผมก็ไล่ไม่เป็นอยู่ดีอะพี่
<laughs> ครับเลขต่อไปนะครับเลขต่อไปก็เป็น
เอ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ครับครับ
โอเค โนเตรนวิ่งสับสน อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมหาเก้าอี้นั่งก่อนเพราะผมจะเรียงตามพี่เนาะ
ครับครับครับ
ตอนนี้ ผมคุยกับหนุ่มภูพาน
ครับ
พารวยนะครับ หนุ่มภูพานพารวยนี่มีช่อง
ครับครับ
YouTube อะไรไหมครับ
<laughs> ผมทำไม่เป็นเลยครับ
อ๋อไม่มีอ๋อแต่อันนี้เป็นฉายาเนาะ
ทำ YouTube ครับครับ
หนุ่มภูพานพารวยนะครับจะให้ผมเรียง ยังไงเนาะ พี่
เอา แล้วเอา เขียนลงไปหรือยังครับเขียนลงไปแล้วเหรอ
กำลังจะเขียนครับพี่กำลังจะเขียน
ครับครับครับ แล้ว งวดจะออกมาวันที่16นี้มันก็มีอย่างนี้ครับเตรียมตัวนะครับผม
อ่า ครับผม
916
ใส่เรียงกันเลยเนาะ
ครับเรียงกันเลย916
916นะครับ916
ครับแล้วก็23
23นี่เรียงไปเรียงต่อจากกันใช่ไหมครับพี่
ครับเรียงลงมา16นะครับ
อ๋อเรียงจาก 16
16แล้วก็เรียงลงมาเป็น23ครับ
เรียงลงมานะ
ครับ23
23ครับผม
ครับแล้วก็04ครับ
แล้วก็0กับ4เรียงลงมานะครับ
ครับ 0กับ4แล้วก็ เรียงอีก916 9961ครับ961
เรียงข้างล่างต่อเนาะ
เรียงข้างหลังครับข้างหลัง
ข้างหลังตัว9 916
961
เรียงข้างหลังนะครับ
ครับ961
เรียงข้างหลังเป็น ตอนแรกเป็น961แล้วนะพี่
9อ่านใส่หน้าก็เป็น916ครับ916และ23แล้วก็04ครับ
แล้วก็แถวต่อไป
แถวต่อไปก็961
961เหมือนเดิมเนาะ
ครับ961 แล้วก็32ครับ
9 6 1แล้วก็อะไรนะ
32ครับ
32
ครับแล้วก็40ครับ
แล้วก็40
ครับ ผม
ครับพี่
ก็เลขผมจะจับให้นะครับผมจับให้เป็นเลข3ตัวนะครับ
ครับผม
932
จับ
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว732ครับ732
จับข้างล่างนะเนาะ
ครับอันกับจับตัวท้ายครับตัวท้าย6632นี่ครับ
ให้ผมเขียนตรงไหนครับ
เดี๋ยว อัน632ครับ632ผมจับให้เป็นคู่แล้วนะครับผมจับให้เป็น
อ๋อจับให้แล้วว่าเป็น 632
ครับ ครับ632
6 3 2อันนี้3ตัวใช่ไหมพี่
จับเป็นตัวเลยครับจับเป็นตัวเลย
จับเป็นตัว 632
ครับ ครับ732ก็ได้632ก็ได้ครับ
อ๋อ 7 732ก็ได้
แล้วก็ ครับ732ก็ได้632ก็ได้ครับ
632ก็ได้
ครับแล้วผมจะจับ320 320เห็นไหมครับ320นะ
320
ครับใต้ลงมาเลข61ครับ
ใต้ลงมาเลข61
ครับก็320ครับ
จับเพิ่มเป็น320นะครับ
ครับ320
320นะครับ
ครับแล้วก็6กับ3นั้นก็มาเป็น6 6 6กับ3บวกกันก็เป็น9ครับ9ก็จะเป็น94ครับ
6กับ3เอา6กับ3ข้างหน้าเนาะข้างหลังเมื่อกี้นะครับ
6กับ3ข้างหลังครับข้างหลัง ติด61อ่ะ
ติดกับ61
ครับ
อ๋อเอา6 กับ6กับ 3
6 6 3 6 3 4ครับ6 3 4 ก็เป็น
6 3 4เป็น13
994ครับ94
อ๋ออันนี้6กับ3เป็น9
ครับ6กับ3เป็น9แล้วก็
6 กับ3เป็น 9แล้วก็
ตัว 4นี่ก็
เอาเลข4ข้างล่างมา
ครับเอาเลข4ข้างล่างมาใส่ครับ
บวก มาใส่เป็น4ก็จะเป็น94ใช่ไหมครับพี่
ครับ94ครับแล้วก็โตติดกัน66นี้ก็เป็น66นี้ก็อีก ทางหน้าก็เป็น9เหมือนกันครับ6กับ3ที่ติดเลข2อ่ะ2หน้า2 3อ่ะ
6
ก็
6กับอะไรนะเมื่อกี้
6กับ3ก็เป็น9เหมือนกัน
6กับ3เป็น9
ครับแล้วเป็น9449ครับเป็นเลขล่างครับ
อันนี้94 49
ครับ9449จะเป็นเลขล่างครับ
เป็นเลขล่าง
ครับ
อ่าฮะ
ครับ ก็ผมเกินไปอย่างนั้นแหละครับ
อ่าก็ตอนนี้
ถ้า
ก็คือเลขของ อ่า ไอ้หนุ่มภูพานเนี่ย
ครับใช่ครับใช่ครับ
หนุ่มภูพานพารวยนะครับตอนนี้เลขของหนุ่มภูพานพารวยมี3ตัวมีดังนี้นะครับใช่ไหม
ครับครับครับ ครับ
732
ครับ
แล้วก็632
ครับ
แล้วก็320
20ครับครับ
อันนี้คือเลข3ตัวบนนะครับ
ครับสามตัวบนครับ
แล้วก็จะมี2ตัวล่าง
สองตัวล่างก็จะเป็น9449ครับ
94กับ49แค่นี้
ครับ ครับครับ
9449นะครับ
ครับ
แล้วไอ
ถ้า
ทางด้านเลขบนต้องตัดเล่นไหมพี่
ครับ
ตัดเป็น32หรือว่ายังไงครับพี่ดูลักษณะ
ลักษณะก็เป็น เอาหกกับสามเอาหก 61แล้วก็ลง มาใส่เลข32ก็จะเป็น732หรือ632ก็ได้แล้วก็ตัดหนึ่งออก
อืม อือฮะ
แล้วก็ ตัดหนึ่งออกก็ได้ถ้ารวมเป็น7 7แล้วก็เป็น32ครับ
อืมก็เป็น7 732กับ632
ครับ
แล้วก็3 320
ครับ
ตามนี้ เลขที่บอกมาเนี่ยคือเข้ากี่งวดแล้วพี่
เข้าครับเข้าทุกงวดแต่มันจะเข้าตรงสูตรไหน ตรงมันจะเข้าตรงไหนผมก็ยังไม่รู้แต่ผมเกริ่นไว้ครับเกริ่นไว้
เกินไว้
ครับเกริ่นไว้เผื่อมันถ้าเป็นศูนย์มันจะออกมันจะดันมาออก0440ก็ได้หรือจะเป็น0550ก็ได้นะครับสองกับสองสองกับสามนี้ก็จะเป็นห้าครับสองกับสามนี้เป็นห้า
ถ้า อาจจะเป็น50ด้วยใช่ไหม
ครับ50ด้วยแล้วก็ ตัวหลังก็32ก็อาจจะเป็น50อันตัวหน้าก็จะเป็น05อันนั้นอันหลังจะเป็น050ครับ
อ๋อ0550อาจจะมาด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับ แล้วตัว1661นี้ก็อาจจะเป็น67หรือ76ก็ได้
อืม อ่า
ถ้าเลขเก้างวดนี้เลขเก้าไม่เข้าก็ตัดมันทิ้งถ้ามันเข้าก็เอามาลงมารวมกันเอามารวมกันใส่เลขหกเป็นอย่างนั้นจะเป็น676หรือ6 79หรือจะเป็น96ก็ได้
อืม
ครับ
อือฮะ
แล้วเลข16อาจจะมาลงมาใส่เลข23ก็อาจจะเป็น7557ก็ได้ครับ
23อาจจะเป็น7557ก็ได้
ครับครับครับ
ก็คือตอนนี้ก็จะมี7557มาด้วยเนาะ
ครับครับ
75
ถ้าไม่ชอบก็ตัดทิ้งไปถ้าชอบตัวไหนก็รวบจับใส่เลยครับใส่เลย
อืม อืม
มันเข้าทุกงวดอยู่แล้วครับ
ก็ตอนนี้ตัวเลขที่มีที่จะให้ FC อ่ะทางช่อง Pnewssurin Thailand ของเราเลือกซื้อหาจะมีดังต่อไปนี้นะครับ
ครับ
จะมีเลข 2ตัวก็จะมี4994
ครับ ครับ
5005
ครับ
7 7557ใช่ไหมครับ
ครับครับ
อันนี้คือ2ตัว
ครับ
มีเพิ่มเติมอีกไหมครับ หรือว่าแค่นี้
ครับแค่นี้แหละครับถ้าไปมันจะแปลเป็น <laughs>
อืม อ่า เดี๋ยวมันจะเยอะไปเนาะ
ครับครับ
ก็ต้องมา
ขอให้เฮงๆนะครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ
ก็ วันนี้ก็ได้พูดคุยกับหนุ่มภูพานนะโทรมาจากจังหวัดอะไรครับพี่
ครับ ครับ ผมอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์อยู่อำเภอหนองกรุงศรีนะครับอยู่บ้านชัยวานตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรี
โอ้ อ๋อ
ผมอยู่บ้านชัยวานตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อ่า อ่าอันนี้ติดตามรายการทางช่อง Pnewssurin Thailand ของเรานานมาหรือยังครับ
ครับ ครับผม ผมดูเรื่อยๆครับผมจะกดดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
<laughs> ชอบกดดูไปเรื่อยๆ
ครับ ครับแต่
อ่า
ถ้า รายการไหนมีเบอร์โทรศัพท์ผมก็จะโทรไปบอกว่าเลขผมตัวนี้ตัวนั้นนะ
อืม
เลข
อืม
ที่ผมเกิดมานี้มันใช้ได้ตลอดชีวิตเลยไหมเด็กเลยนะครับ
อือฮึ
ใช้ได้ตลอดชีวิตเลย
อันนี้ต้องรบกวน อ่า ไอ้หนุ่มภูพานนะไอ้หนุ่มภูพานพารวยต้องรบกวนโทรมางวดต่อไปด้วยนะงวดต่อไปก็ค่อยโทรมาพูดคุยกัน
ครับครับครับ ครับ งวดต่อไปยินดีเลยครับ
ครับ
ยินดีเลยครับ
อันนี้เดี๋ยวมาติดตามงวดนี้กันก่อนนะครับมาขอติดตามงวดนี้กันก่อนกับไอ้หนุ่มภูพาน
ครับครับงว ดนี้ก่อนครับ
นะ
ครับ
นะครับที่
ผมยินดีครับยินดีจะ ให้ ใช้ครับ
ก็แบ่งปันเขาเรียกว่าการแบ่งปันแล้วก็มา
ใช้ ครับครับเพราะ
สอนผมด้วย
ว่าอาจารย์ผมครับ อาจารย์ผมแบบว่าไม่เคยหวงไม่เคยหวงสูตรครับให้หมดเลย
อืม อืม
ครับไม่เคยหวงสูตรครับ
ก็ ก็ตอนนี้ผมก็เขียนคร่าวๆผมก็ยังไม่เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวต้องสอนผมเรื่อยๆว่าอันไหนเขียนผิดอันไหนเขียนถูกเนาะ
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเพราะว่าทางไอ้หนุ่มภูพานของเราก็ไม่ได้ใช้ไลน์ไม่มีไลน์ไม่มี Facebook อะไรเงี้ยนะครับก็ใช้แต่เบอร์โทรในการโทรมานะฮะ
ครับ ครับ ใช้ผมใช้แต่เบอร์โทรผมเล่นไลน์ไม่เป็นครับผมเล่นไลน์ไม่เก่ง
อืม ครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับก็ต้องขอบคุณไอ้หนุ่มภูพานที่โทรมา
ครับ ครับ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  ครับ
แบ่งปันนะครับถึงด้านตรงเลขในงวด
ครับ
วันที่16นะครับ
ครับ 16
ที่ 16มิถุนาเนาะ
ครับครับ 16 พฤศจิกา
มิ ถุนา
งวด งวด 16ตอนนั้นมันก็ออก 012นะครับ012ก็ออกไปแล้วนะครับ012ก็ออกไปแล้ว
012ก็ออกไปแล้วนะ
ครับ ครับก็เข้า3เหมือนกันก็เข้า3ตัวเหมือนกันครับ
งวดนี้มอง ผมถามแบบ นี่นะ
ครับ
มองว่าตัวเด็ดเนี่ยเป็น94หรือ50หรือ75ดี
ครับมัน เลขวิ่งของผมมันมา7กับ3ครับ7กับ3
เลขวิ่งเนี่ยวิ่ง7กับ3
ครับ7กับ3
วิ่ง7กับ3เราก็ต้องมาเลือก75ดิถ้างั้น
ครับครับ มันเลขของผมมันมา7 7 1 3เราจะตัด1ออกหรือจะตัด3ออกก็ได้7 1 7 3ก็ได้ ถ้าตีรวมกันก็7 1 3ครับ
ตีรวมกัน
เลขวิ่งก็เด่นๆก็เป็น7ครับกับ3ครับ
ก็
เลขหนึ่งก็มาลองครับเลขหนึ่งก็มาลอง
ถ้านี้ก็จะเป็น 7 1 3
ครับ
แต่ว่าตัด1ออกก็จะเป็น13หรือ73อย่างเดียวแต่ว่าถ้าล่างก็น่าจะเป็น94ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับครับ
มองว่าเป็น94
ครับ
ก็มาข้างล่างก็2ตัวที่เอาไปสำรองก็จะเป็น50
ครับ ครับ
กับ75 75 57นี่แหละเนาะ
ครับ ครับครับครับ
นะครับ 3ตัวก็มีดังนี้นะครับตอนนี้ก็มีดังนี้นะครับ3ตัวก็จะมี732
ครับ ครับ
632
ครับ
320
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเลขวิ่งนะครับวิ่งก็จะมี7 1 3นะครับถ้าจะเอาเต็มเต็มก็เอาได้713นะครับถ้าจะเอาเต็มเต็มก็เอาได้แต่ว่าหลักๆก็ถ้าใครชอบวิ่งก็ลองไปวิ่งเลข7กับเลข3ใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ ครับครับ
แล้วก็จะมีเลข แล้วก็จะมี2ตัวดังนี้ก็จะมี94 49 50 05นะครับ 75 57นะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ก็ต้องขอบคุณไอ้หนุ่มภูพานพารวยนะครับ
ครับครับ
วันนี้เนาะครับที่ จะสละค่าโทรศัพท์โทรมาบอก เลขเด็ดนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยครับเป็นอย่างสูงเลยครับ
ครับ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 
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับหวังว่างวดหน้าคงจะได้เจอกันอีกนะครับ
สวัสดีครับ ครับอย่าลืมโทรมาแล้วกันนะครับ
ครับขอบคุณครับ ขอให้เฮงๆนะครับเฮงๆนะครับ
ครับผม
ครับครับครับ